สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมา เล่นเอาชีวิตรอด
ในเกม
Mini World
Creator กันอีกเช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในช่อง
พี่น้องสอง G
มาพบกันใน กินค่ะ
พี่น้องกรี
มาพบกันกับน้องกรีนนะคะท่านผู้ชม วู้ฮู
เกิ้ดมาก็เจอทองแดงเลยนะคะ เราไม่ได้เลือกแมทดีๆนะคะ เอาจริงๆ
ใช่ค่ะ อย่าลืมจะต้องทำอะไรก่อน
เอิมหาฝ้ายเหรอ
เราต้องทำอะไรก่อนกินเราต้อง
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เราต้องทำขวานก่อน นี่เห็นเป้าขวานเริ่มต้นชีวิตที่ดีไปไปไปตัดไม้ก่อน
ไหนขวาน
อันนี้นะคะ น้องเกิดอยู่ในไบโอมอะไรกิน
ภูเขา
ไม่ใช่ไบโอมภูเขานะแต่มันคือไบโอมป่าสนนั่นเองค่ะทุกคน ก็เวลาน้องจะเล่นด้วยนะคะ ก็จะต้องมีพี่เกรซนะคะ อยู่ข้างๆด้วยเพราะว่าพี่เกรซก็เล่นเป็นด้วยเนาะ แล้วก็ลงซีรีส์ไปแล้วถึงกี่ อี พี แล้วกินสองอี พีแล้วเนาะ
ประมาณสอง อี พี
ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะกลับมาลงอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับมาลง อี พี สามอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน รอติดตามชม อี พี สามนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ให้น้องกรีนนะคะ ก้าวไปด้วยกันนะคะทุกคน
แป๊บนึงนะคะ คือขอเราเราขอทำ
เดี๋ยวอ๋อนี่นี่ทำเดี๋ยว
อืม
ทำทำตรงไหน อันนี้ใช่ปะอ่ะครับมา แต่ว่ากินต้องคาบขวานก่อน อ่ะ ขวาน
ครับขวาน
ได้ ได้ขวานมาแล้วใช่ไหม กินก็ต้องไปตัดไม้ตามที่เขาสั่ง
ตามที่เขาสั่ง
ใช่
ตัดไม้
yes
หนึ่งอันเหรอ
อ่ะตัด คือตัดไม้อย่างน้อยหนึ่งอันนะ แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าให้กินครับเป็นแผ่นไม้อะไรก็ได้ แล้วก็วางพื้น แล้วก็ทุบทิ้ง
ฮะ
yes sir ก็เหมือนที่เจ๊เคยลงไปอะก็แบบคล้ายๆกันนะคะ
เรางงแล้วเนี่ย
แต่ว่าเพียงแค่เป็นเอาชีวิตรอดของน้องกินเล่นก็เท่านั้น อุ้ยกิน เจ๊เจอฝ้ายอะ เจ๊จะเห็นฝ้าย
อืมไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นฝ้ายสีขาวอะ นู่นนู่นนู่น เอออันนี้นี่ฝ้ายอยู่นี่ครับผม ในคืนแรกเราต้องมีเตียงอย่างน้อย
อืม
หนึ่งเตียง
หนึ่งเตียงนะคะ
ไม่ต้องเอาสองเตียงหรอก มันเปลือง
เปลืองมากเลย
อุ้ยน้องมียานด้วยเหรอ
มียานนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะวาง
ใส่ชุดเกราะก่อนเปล่า
อืม
ใส่ชุดเกราะก่อน เราต้องมีพี่เกณฑ์มาควบคุมน้องด้วยนะคะทุกคน ไม่งั้นนี่น้องไปไม่ถูกเลยใช่ไหมกิน
โอ้ อืมฮึ
เพราะว่าน้องนะคะเป็นผู้เล่นมือใหม่ด้วย เดี๋ยวกินไปเอาหินต่างๆดิไปเอาหิน
อุ้ยมันมีตรงนี้ด้วย
อะไรเหรอ มีอะไรเอ่ย ทองแดงปะ
อืมมีทองแดง
เสียงอ้ว
อืมให้มันกัดไป
ทองแดงอยู่นู่นกินเห็นป่ะตรงแม่น้ำนั่นน่ะ
เออเออเออ ทำไมเกิดมาแล้วโชคดีขนาดนี้อะค่ะ
ดิฉันก็โชคดีเหมือนกันนะครับ
โหใช้แป๊บแป๊บเดียวขวาน ดูเหลือแค่นิดเดียว
เขาไม่ใช่เขาให้ใช้มือทิ้งเอ้ยมือมือทุบ
มือทิ้งฮะมือทิ้ง
มือมือมือทุบมือทุบ ต่อไปต้องทำอะไรเอ่ยกิน ไปครับอะไร เดี๋ยว
เราอยาก ไปคาไปเนี่ย
ไม่ใช่ นี่คือเขาทำนี้ปึ๊บเสร็จปึ๊บอ่ะแค่นี้มา
อืม
วางเสร็จแล้ว ต่อไป ยุคหิน ไปคราฟอีเตอร์หินกัน
ไปคราฟอีเตอร์หินเราจะมาขุดทองแดงตรงเนี้ยค่ะ
อ่า รู้สึกว่าเรานะคะจะเจอทองแดงถึงสองชิ้นเลยนะหรืออาจจะสามชิ้นขึ้นไปด้วย
สองชิ้น
กิน ไปแวะถ้ำตรงนั้นหน่อยดิ
ไม่แป๊บหนึ่ง เออ
คือเรานะคะเป็นคนที่แบบกลัวมากกับการเอาชีวิตรอดพวกนี้นะคะทุกคน อืม ว้าว
เลเวลสาม
ตัดวัชพืชและราก
พอจะเกต พอมีจะเกต
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อืมค่ะวันนี้ เอ้ย
อีเตอร์ อีเตอร์ ชิ้นเดียวพอ วู้ฮู้ต่อไป อาวุธดึกดำบรรพ์ไปครับก่อนไปครับก่อน
แป๊บนึงแป๊บ
ไปครับก่อนไปครับก่อน
ไปค้าอะไร ไปค้าอะไร
ปิ้งปอง ต่อไปเขาให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้กินขุดหิน มีหินอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอ
ก็มีหินอยู่ใกล้ๆตรงนั้น
เฮ้ยกิน ตะกี้กินเห็นนกบินมาใช่ไหม
อืม
กินอยู่ใกล้เกาะลอยฟ้านะรู้ตัวเปล่า ใช่
ว้าว ไหนอะไหน
เกาะลอยฟ้าน่าจะอยู่ข้างบนหัวกินแต่ว่าอาจจะ อ้าว กินอาจจะต้องทำตรงนี้เป็นเหมืองเลยก็ได้มั้ง
ไม่
ไม่เอาอ่ะ คุณเห็นไปก่อนว่างั้น เผื่อๆตรงนี้มันอาจจะเป็นบ้านชั่วคราวของกินก็ได้นะ ใครจะไปรู้ อืม
อืมฮึ
ขุดหินเยอะไปเปล่า เขาบอกว่าให้กินทำช่างมืออะ
หาช่างมือ
ช่างมือก็คือไอเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าไอคอนี่เอาไปทุบอะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะทุกคนขอหาให้น้องก่อน นี่ เราต้องครับอันนี้มาใช่ไหมอ่ะ อ่ะครับ แล้วเราก็ได้มาอันนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ อันนี้มันมีโต๊ะ เดี๋ยวนะมันมีโต๊ะว่างเปล่าอยู่ โต๊ะว่างเปล่าต้องใช้เชือกถึงสี่ชิ้นเลยนะคะทุกคน อ่ะเชือกสี่ชิ้น อ่ะเชือกไป
เข้ามาแล้ว
ต่อไปต้องทำอะไรต่ออีก
เอ่มไม่รู้อ่ะ
เราก็ต้องเอาเอโต๊ะออกมาสิ
โต๊ะ
ใช่ โต๊ะ แล้วกินก็สามารถขับเครื่องนี้ได้แล้ว
ตกมา
หลังจากนั้นของดีที่กินเจอ เย้ทองแดง ตรงนั้นตรงแม่น้ำด้วยนะ อุ้ย ทำไมตรงนี้มันแหว่งไปอ่ะ
อืม ได้ อุ้ย
เจอฝ้ายทุกคนเจอฝ้ายเจอฝ้าย
พี่หาของดีก่อน อุ้ยเมื่อกี้เจอทองแดง
ใช่อยู่ไหนไหนไหนอยู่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 ไหน
อ้าว อ้าวมันคือถ่าน
เดี๋ยวก่อนทำไมกินไม่พยายามไปทุบพวกโหลอ่ะเผื่อแบบจะได้มันฝรั่งมา
รู้
ก็ไปทุบโหลสิว่างๆอ่ะ
ไหนไหนไหนทองแดงทองแดง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยมองเป็นฝ้ายอ้าวนี่ไง เขิดเลยสิจ้ารออะไร แล้วเขาก็บอกว่าให้กินคาบหินคืนชีพอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คาบหินคืนชีพต้องใช้หินถึง หกชิ้นเลยนะในการคาบอะ
อันนี้คือต้องใช้ อุ้ยได้ไฟ
ฝ้ายอะไรบอลฟอง
คนฟองคืออะไร ไม่ใช่เชอรี่
เชอรี่ เชอรี่ข้างบนยังมีโหลอีกค่ะ
ไม่เชอรี่ อ่ารู้รู้รู้
ถ้าไม่มีพี่เกตควบคุมนะน้องก็ไม่มีอะไรหรอก
โอ้ย
นี่ได้ลูกผลไม้ด้วยนะฮะ
โอ้ยขอไปตามหาฝ้ายเราอยู่ใกล้ๆบ้าน
เรามืดแล้วนะบอกไว้ก่อนนะมืดแล้วนะบอกไว้ก่อน อยู่ใกล้บ้านมากเลยดูปีกนางฟ้าอย่างไกล
โหใกล้ๆบ้าน
ใช่ใช่มันก็ฉันใกล้บ้านมันมันก็ใกล้บ้านอยู่ <laughs>
นี่เหรอบ้านเราเนี่ย
ตอนนั้นเราจะเอาชีวิตรอด survival อะตอนตอนนั้นเจ๊เอายานเป็นบ้านเจ๊หรือปะ
อือหือ
วิเสียงน่ากลัว
เราจะปิดกันดีไหมนะ
ไม่ต้องปิดหรอกกินอย่าอย่ากลัวเลยขนาดนั้นค่ะคืนแรกไม่ต้องกลัวเลย ไม่กินก็แค่กดไปที่ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็มีสิ่งก่อสร้างอยู่แล้วแบบกินก็คราฟพวกนี้ได้แล้วก็ทั่วไปก็กินก็สามารถคราฟได้เลย
อือหือ อุ้ยเขาให้ขาวันนี้อ่า
อืมก็คราฟมาดิเออคราฟเลย ต่อไป
ขับมา
คราฟมาเยอะๆเลยนะคะผม มีไหมนะประตูอ่ะเราอยากได้ประตูจังเลยค่ะทุกคน ไม่มีประตูให้เราเลยเหรอ ประตูเขาให้เราใช้ท่อนไม้ท่อนไม้
แป๊บนึงตอนนี้มันใกล้จะดึกแล้ว ดูสิไอหมาป่าตัวนั้น มัน
หมาป่าตาเขียวไง
น้องมันดุมากเลย
ถ้าตอนกลางคืนจิ้วว่ากินมาปิดคลิปดีกว่าเนาะ เพราะว่ากว่าจะตอนเช้ามันก็นานอะ
บอลฟองนะเหรอ
มันก็คล้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอลฟอง
ฮะ
มันบอกว่าปลาโดนคู่หู ให้เขาบินได้ มีโอกาสได้รับจากการชนะดังโงะและการทำลายโอ่ง คู่หูของกรีนอ่ะถ้าในอนาคตกรีนมีกระดูกกรีนอาจจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าหมาน้อยได้นะ
แป๊บนึง อัน
คืนนี้ช่างเป็นคืนที่มืดจริงๆ ปิดบ้านเลย มาปิดเลย เอากรีนมาปิดคลิปกัน อ่ะอุ๊ย โอเค มา ปิดคลิปเลยนะครับผมกาวกาวปิดคลิปเลย กาวกาว
แป๊บนึง
กาวปิดคลิปเลย กาวปิดคลิปเลย ฮัลโหล
แป๊บนึงเราจะดูข้างนอก อะไร
โอเค งั้นเรามากลับปิดคลิปกันเลยดีกว่า
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้ว ก็ต้องต่อ อี พี สองกันด้วยนะ อย่าลืมกันด้วยนะ อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะคะ
อี พี หน้าเราหวังว่าเราจะมีเตียงนะคะผม วู้ ไปเกมเราปิดคลิปกัน
แป๊บนึงขอเก็บของก่อน
แป๊บนึงขอเก็บของก่อน น้องก็ตลอดเลยนะคะทุกคน
เย
โอเค
้
บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา ย